ใครเห็นก็นึกว่าเป็นพี่น้องกัน ทายาทน้ำผึ้งภานุชนาถ หายจากวงการบันเทิงไปนานมาก สำหรับน้ำผึ้งภานุชนาถทองเจือ น้องสาวคนสวยของพีททองเจือ หลายคนอาจจะลืมหน้ากันไปบ้างแล้ว แต่บอกเลยว่าความสวยไม่แพ้นางเอกคนอื่นๆ ที่ปัจจุบันผันตัวไปทำหน้าที่ที่โรงเรียนอนุบาลปางทิพย์ เป็นคุณครูน้ำผึ้งคนสวยของเด็กๆ และแม้ตอนนี้สาวน้ำผึ้งจะอายุ 48 ปีแล้ว แต่ความสวยก็ยังเหมือนตอนที่ยังอยู่ในวงการเป๊ะ อัปเดตภาพล่าสุดน้ำผึ้งภานุชนาถทองเจือ พร้อมลูกสาว น้องไทน่า โตเป็นสาวสะพรั่งแล้ว ความสวยถอดแบบแม่มาเป๊ะๆ จนนึกว่าเป็นพี่น้องกันซะอีกนะเนี่ย เป็นหนึ่งอดีตดารานักแสดงสาวที่หันหลังให้กับวงการบันเทิงไปนานมาก สำหรับน้ำผึ้งภานุชนาถทองเจือ น้องสาวคนสวยพีททองเจือ โดยภายหลังจากห่างหายไปจากวงการ เธอก็ได้ทุ่มเทเวลาให้กับครอบครัว และการทำกิจการก่อนจะก้าวสู่บทบาทใหม่ การเป็นผู้บริหารโรงเรียนอนุบาลปรางทิพย์ แถมงานนี้ยังมีเซอร์ไพรส์ที่ทำให้แฟนๆต้องตะลึง กับลูกสาวคนสวยของสาวน้ำผึ้ง น้องไทน่าไอแอนนาทองเจือ ที่ตอนนี้โตเป็นสาวแล้ว ส่วนลูกสาวคนสวย น้องไทน่าไทแอนนาทองเจือ โตเป็นสาวแล้ว เรียกว่าสวยได้แม่ของแท้ ทั้งโครงหน้า ดวงตา จมูก รอยยิ้ม พิมพ์เดียวกับคุณแม่เป๊ะ ราวกับฝาแฝดเลยทีเดียว ตอนนี้น้องไทน่าศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ แต่ว่าปัจจุบันได้เรียนจบนำความฝันมาสู่อ้อมอกคุณแม่ได้แล้ว แถมความสวยก็ได้คุณแม่มาเต็มๆ ฉายแววเป็นนักแสดงในวงการบันเทิงได้อย่างสบาย ล่าสุดน้องไทน่าเรียนจบแล้วสวมชุดครุยถ่ายรูปกับคุณแม่ สุดภูมิใจจริงๆเลยค่ะ และนอกจากไทน่าจะมีความสวยเหมือนคุณแม่แล้ว โครงหน้าของน้องไทน่าก็เหมือนกับคุณแม่น้ำผึ้งราวกับแกะ ยิ่งถ่ายรูปคู่กัน ทั้งแม่และลูกเหมือนกันอย่างกับแฝดเลยทีเดียว เมื่อถ่ายรูปคู่ ใครที่ไม่ทราบ คงจะนึกว่าเป็นพี่น้องกันอย่างแน่นอน สวยๆแบบนี้เตรียมรับมือกับบรรดาผู้จัดละครได้เลยจ้า ย้อนไปสมัยก่อน ยังจำกันได้ไหม ดาราสาวที่ห่างหายไปจากวงการนานมาก น้ำผึ้งทองเจือ และได้ข่าวช่วงหนึ่งว่า หลังจากที่บินกลับมาจากอเมริกาพร้อมลูกสาวน้องไทน่า ก็ได้มาทำกิจการส่วนตัวเปิดโรงเรียนสอนอนุบาล โดยใช้ชื่อโรงเรียนว่าอนุบาลปรางทิพย์ และแถมเห็นในไอจีคร่าวๆ เหมือนมีความรักกับหนุ่มๆด้วย สวยและเสน่ห์แรงจริงๆค่ะ